ท่านเกิดเมื่อพุทธศักราช 2433 ณ บ้านท่าข้าม ตำบลห้วยลึก อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา ตอนที่ท่านยังเป็นฆราวาส ท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์โบราณ เป็นครูหมอทางไสยเวท รักษาคนวิกลจริต และถูกคุณไสย จนเป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้าน ต่อมาภายหลังท่านได้อุปสมบท ณ วัดควนเพ็ง ตำบลโคกทราย อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง ได้รับฉายาว่า ธนปัญโญ แล้วจึงย้ายมาจำพรรษาที่วัดไทรท้อน ท่านได้ปฏิบัติธรรมสืบเนื่อง พร้อมทั้งช่วยเหลือชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง จนกระทั่งชาวบ้านในพื้นที่ห้วยลึกทราบถึงกิตติศัพท์ของท่าน ซึ่งชาวบ้านห้วยลึกศรัทธามากๆ ชาวบ้านห้วยลึกจึงรวมตัวกันแห่ขบวนไปที่วัดทรายท้อนเพื่อกราบนิมนต์ท่าน มาเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าข้าม ท่านเป็นพระที่สมถะ รักสันโดษ ไม่สนใจลาภยศสรรเสริญ ท่านพักอยู่ที่กุฏิไม้เล็กๆ ท่านได้สร้างเครื่องรางเช่นผ้าประเจียด ลูกอม และในพุทธศักราช 2509 พ่อท่านฮกท่านได้สร้างพระผงปาฏิหาริย์ อันเลื่องลือในด้านเมตตามหานิยม พ่อท่านฮกได้มรณภาพลง เมื่อวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2524 สิริอายุ 91 ปี